สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อ มาพ้อกับแม่น้ำขิงตอนเช้าๆอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้มา พาพ่อแม่พี่น้องมาย่างตลาดคำแตงคือเก่าพี่น้องเนาะซึ่งว่ามีแนวอยากกินพี่น้อง แม่น้ำขิงอยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่พี่น้องเอ้ยคือฝั่งไทยหั้นนะก๋วยเตี๋ยวไก่ฝั่งไทยแซ่บแซ่บเนาะ เคยกินตั้งแต่คราวไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยพี่น้องแม่น้ำขิงน่ะก็เลยคิดอยาก แต่ก็เฮ็ดบ่เป็น บ่เคยเฮ็ดแต่ว่าสิลองเฮ็ดพี่น้องเนาะแต่ว่าให้อ้ายดอนดอกมื้อนี้มาซื้อเครื่องให้เพิ่นพี่น้องเนาะซื้อ อิหยังเกาะแนวเฮ็ดหั้นนะเครื่องเฮ็ดให้เพิ่นเนาะ ว่าสิเป็นหรือบ่สิแซ่บหรือบ่พี่น้อง ต่อให้บ่คือก็ใกล้เคียงก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะบ่แซ่บคือสูตรฝั่งไทยก็ คล้ายๆใกล้เคียงก็ยังดีปะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องว่าสิได้อิหยังแหน่มื้อนี้สิได้ เครื่องครบบ่สิมีเครื่องหยังแหน่แม่น้ำขิงสิซื้อถูกอยู่บ่บ่เคยเฮ็ดเด้พี่น้องแต่ว่า เดาๆเอา <laughs> ว่ามันมีหยังแหน่เนาะปะ จักสิได้อิหยังอ้าย มาก็พ้อนักเลงใบซาวโลดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเชื่อว่าบ่ค่อยมีคน คิดอยากกินพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินมาจักสิว่าเท่าใดปีแล้วเนาะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะ ตอนอันน่ะเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยแม่น้ำขิงกินคุมื้อคุมื้อ แต่ละมื้อต้องได้กินเลิกงานมาต้องได้กินเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยสิลองจักบาทบ่รู้ว่ามีหมากมะระหรือบ่อยู่ตลาด บ้านเราคันตลาดปากเซเอออาจจะครบอยู่ โอ้ติดหนี้จะซาวพันเนาะ ไปไสก็ติดหนี้แฮะมาจั่งจ่ายเด้อ โอ้สิได้หยังแหน่น้อมื้อนี้ คันบ่ได้ก๋วยเตี๋ยวนี่สิกินอิหยัง <laughs> ย้านมันแบบว่าคันย้านมันมีเครื่องบ่ครบนะพี่น้องเนาะ มันบ่คือเราไปย่างตลาดปากเซ หมากมะระหมากอันนี้ก็จักสิมีหรือบ่ เครื่องบ่ครบก็ย้านมันบ่แซ่บโอ้บักหุ่งมันซื้อบักหุ่ง หน่วยเท่าใดนี่
หน่วยหกพัน
เออ หน่วยหก หน่วยห้าได้บ่
หน่วยน้อยอันใด
หอยเบิดนั่นแหละ
เออ
สำคัญ
ได้บ่หน่วยห้าพันนี่
รุดอีหลีมีแต่หน่วยเดียวน้อยๆอ่ะ รุดอีหลีน้อยหมู่กับหมู่ซุมนี้เท่ากันสี่หน่วย
เนาะ ซื้อบักหุ่งไปให้น้ำขิงตำส้มก่อน
ผักถั่วอันเด้ช่องปัญหาหาน้ำแม่
พอได้กินอยู่ปลูกเอง
คนนี้กินเนาะ
มา มากระโพดข้าวเหนียวนี่
อ่ะ
กล้องละหา
ห้าพัน
หน่วยหาเก้า
เอาบ่นะ งกเอาเหรอ
มีหมาก ถั่วงอก หมากมะระ แล้วก็อิหยังอีกเนาะ บ่ซั
อากาศเด้อไว้กลัวไว้ลวก
แม่น้ำขิงสิได้เครื่องมันอยู่บ่พี่น้องมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวเลาะเลาะเบิ่งก่อนเนาะ ว่าสิได้หรือบ่ อืมบ่มา
มันแม่สักหน่อยเอาและบ่
แม่น้ำขิง มันบ่มีเครื่องซ้ำพี่น้องเอ้ยบักมะลงมะระก็บ่มีเนาะ ได้แต่แนวบ่เป็นตา <laughs> จักสิได้อิหยังเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่เรือน สิไปซื้อน่องไก่กับอ่า กับเอ่ออิหยังเกาะตีนไก่ก่อน เครื่องมันบ่ครบมันบ่คือเราไปซื้ออยู่อันนั้น อยู่ตลาดปากเซคันเราซื้ออยู่ตลาดปากเซเครื่องหลายอยู่เครื่องน่าจะครบเนาะ มักมะระก็บ่มีแล้วก็เครื่อง เลือดเลียดก็บ่มีนะที่เราสิเฮ็ดน้ำข้นน้ำข้นก็ได้เนาะแม่นบ่ บ่มีหยังเลยมันสิเป็นอยู่บ่ล่ะ มันสิเป็นอยู่บ่ เอาตีนไก่เอาตีนไก่ให้แหน่ครึ่งโล
ตัวนี้ค่ายจังได
เอาตีนไก่ก่อน สามสิบบ่ ตีนไก่
โลนึงเจ็ดสิบ
ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยเตรียมสิมื้อแล้วจักได้หยังแหน่แหละ เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งอยู่เรือน ย้านเครื่องบ่ครบมันบ่มีเครื่องนะ มีบ่หลาย ป๊าดลูกชิ้น
ใส่น้ำจิ้มเลยบ่เนาะ
ขายดีเนาะเนี่ย ถ้าซื้อน้ำพี่น้องเอ้ยลูกชิ้นว่าขายดีแต่น้ำแฮ่งขายดี จนบ่เห็นแม่ค้า หยุ่มกันใส่อยู่โอ้ยมาเป็นตาม่วนแท้ คนบ่หลายเนาะปกติเขาจะขายเครื่องเต็มแต่อันนี้อันนี้บ่มีว่างไปเบิด ปกติคนจะแน่นกันนะ อันนี้บ่มี เขาไปบุญได้บ่
คนไปบุญ
คนไปบุญเนาะ บุญติดบุญต่อ
บุญสองบุญ
สองบุญสามบุญ เสีย มันสิท่าคนเบิดนี่มันก็บ่เบิดจักเทื่อเนาะคนก็ต่อต่อต่อเด้เนาะ
แม่นโตโตโตเลย
ข้อยมายืนท่าอยู่นี่ข้อยก็คือสิบ่ได้มื้อบ่ได้กินเนาะ
ต้องไปยืน
ต้องไปท่าคิวนำเขาอีกเนาะ
ต้องไปยืนใส่ตั้งนานเราสั่งน้ำเขา
ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่เพื่อนมาซื้อเครื่องเฮ็ดอันนั้นไก่ อาขายดีขนาด สุดยอดความขายดีพุ่น บ่เห็นแม่ค้าพี่น้อง ท่าน้ำก่อนอยากกินคือกัน
มาสิมา
กินกาแฟ
มา
มาฮอดเรือนแล้วโอ้ตื่นเบิดแล้วบ่นี่บ่ เอาคออีกล่ะคออีหยังอีกแล้วเฮ้ยมีแต่คนหยึงๆมีแต่คนแบบว่ายังอือดืออาลาดอยู่โอ๊ยบ่ถ่ายเอาดอกอายเด้กู อายป้าดุ้งเด้กูผู้นี้แฮงอีหยังอันนี้ ฮะ อีหยังอันเนี้ย บ่ หือ นั่นๆๆๆเอ้า
แม่มันคือหยัง
เดี๋ยวมาเบิ่งของกันพี่น้องว่าแม่น้ำขิงได้อิหยังแหน่
มันคือหยัง
เดี๋ยวมาเบิ่งของกันพี่น้อง ได้ตีนไก่ น่องไก่ ถั่วงอก เส้นเผอ แล้วก็เลือด หมู ได้แค่นี้พี่น้องเอ้ย มันมันบ่มีของนะหัวไชเท้าก็บ่มีมะระก็บ่มีมันบ่คือตลาดปากเซเนาะพี่น้องแล้วก็คนขายของก็บ่หลายนะ จักแนวใด มันสิเป็นก๋วยเตี๋ยวกอกก๋วยเตี๋ยวไก่บ่ <laughs> มันสิเป็นอยู่บ่เอ่ย ฮะ เป็นนั่นแหล้วเฮ็ดไปโลด <laughs> มันอาจสิบ่แซ่บคือฝั่งไทยดอกเนาะพี่น้อง แต่ว่าแม่น้ำขิงคิดอยากนะสิเฮ็ดไปมั่วๆบ่แซ่บก็อย่ามัน กินพอแค่อยาก อืมพี่น้อง ของก็ได้แค่นี้ล่ะไปตลาดก็ได้ บ่มีอิหยัง ได้หยังมากินได้แต่ก้อยเป็ดถุงเดียว เอ้ยเอ้ย อืมเอ้ยคนถวยนี่ คนถวยคนตื่นถวยบ่นี่ว้ายอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเนี่ย บ๊ายบายเน่ปิดคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อป่าลุงบ๊ายบายสบายดีสบายดีกันบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายนะ ไป บ๊ายบาย
อ่ะโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายไปไปไปโหดศูนย์เอง <laughs> โอ้ย